เอาห่อคือคำใหญ่แท้เนาะบาด <laughs> โอ้ฮ้อนบาด ไหวบ่นี่ โอ้ ครับผมกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามกันอยู่นะครับพบกับผมคือเก่าครับมื้อนี้กินกับหมีนะฮะที่ช่อง SUPER MHEE นะครับติดตามได้ทางช่อง YouTube ครับผม ครับมื้อนี้ก็มาในเมนูที่เป็นซุกี้ชาบูนะครับ นี่ช่องหม้อนี่ก็จะเป็นหม้อช่องที่เป็นชาบูนะครับปิ้งแล้วก็หม้อที่เป็นฝั่งนี้จะเป็นปิ้งย่างนะครับ ทำกินเองที่บ้านง่ายๆนะครับกะซิมี่นะครับมีผัก นะครับผักสด นี่ผักสดเยอะแยะเลยนะครับ เอาก็อยากกินหยังอยากแย่งซุปปูซุปปุยซื้อมาใส่เอานะครับแล้วแต่ไผมักนะครับผมก็สีเน้นไปทางนะฮะเห็ดเข็มทองนะครับผักกาดนะฮะ เบบี้กวางตุ้งนะครับถั่วงอกแล้วก็ขึ้นช่ายเนาะผักบุ้งแครอทนะครับใครอยากยังแบบใดก็จัดสรรเอานะครับผม <coughs> อาจจะมีนะครับกิมจิ นะครับ กิมจินี่เอาไว้ห่อปิ้งย่างเนาะครับ กิมจิเฮ็ดเองเนี่ยครับกิมจินี่เฮ็ดเองนะครับ
ขายด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ เป็นพริกแล้วก็กระเทียมนะครับเอาไว้ห่อผักสำหรับในส่วนของปิ้งย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มรสเด็ดได้นี่เป็นน้ำจิ้ม ซีฟู้ดนะครับอันนี้ก็ทำเองคือกันนะครับ มาฝั่งนี้จะเป็นน้ำจิ้มซุกี้นะครับทำเองสดใหม่เลยนี่เพิ่งทำเสร็จเลยนะครับสนับสนุนโดยนะครับ Jimja นะครับเมื่อนี้เป็นน้ำจิ้มซุกี้รสเด็ดนะครับ <coughs> ฝั่งนี้จะเป็น วัตถุดิบในการกินครับผม <laughs> จะเป็นพวกอันนี้เป็นทะเลเนาะมีหมึกมีกุ้งอันนี้เป็น ผักขี้ริ้วนะครับแล้วก็หมึกดองนะครับ อันนี้แมงกะพรุนนะครับ มานี่ก็จะเป็น หมูนะครับหมูสไลด์นะครับจะเตรียมมา ที่นี่ครับแนะนำเลยรสเด็ด หมึกนึ่งมะนาวนะครับซึ่งจะขาดบ่ได้เลยก็คือ เนี่ยครับ น้ำจิ้มน้ำยำนะครับโรยไปเลย ผมขออนุญาตซิมก่อนเด้อนี่ ปลาหมึกสดๆนะครับจากตลาด ผักหมึกแน่เนาะ แซ่บ แซ่บเสย หนวดเอาหนวดใหญ่ๆ แซ่บ ครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ ใหม่ซะหน่อย พอดีสุก อันนี้ก็เท่าสีห่อผักนะครับ เดี๋ยวแต่หมัก นี่ก็สีห่อนะครับ สีใส่นี่นะ กิมจิแหนงหน่อย ใส่ลงไปนะครับผม หมักพริก ใส่ลงไปนะครับ กระเทียม ใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยครับ น้ำจิ้มสุกี้ Jimja รสเด็ดนะ น้ำจิ้มสุกี้รสเด็ดของเพิ่นสนับสนุนมา เอาห่อคือคำใหญ่แท้เนาะบาด <laughs> โอ้ฮ้อนบาด ไว้บ่นี่ โอ้ สุดยอดเลยนะ แซ่บ ครับครับ มาเบิ่งแบบนี้บ้าง จะเป็นแบบ สุกี้ชาบูเนาะเมื่อกี้เขากินเป็นอย่าง โอ้แซ่บเลยครับแซ่บดี แซ่บแม่ง เนี่ย โอ้ น้ำจิ้มเพิ่นนะน้ำจิ้มเพิ่นข้นนี้ดีครับ จิ้มจ๋า โอ้ยนี่พุ่นนะ ร้อน <laughs> หมูนุ่ม น้ำจิ้มแซ่บหมูนุ่มน้ำจิ้มแซ่บ ฟังเลยก็สิใหม่ละ การห่อใส่ผักสลัดเด้อ กิมจิ ใส่ลงไป แซ่บด้วยครับนี่กิมจินี่กินแต่มันก็แซ่บเหมือนกัน แซ่บ จิ้มใส่ลงไป บักลายใส่ลาย บักน้อยใส่น้อย โอ้ เปียดออกมาไปเลย ขออยากนะครับนะ เฮ้ยเดี๋ยว ครับ มีความแบบ หอมหวาน เข้ากันอร่อยดี นะครับ ว่ากุ้งก็เลย เน้นๆนะนี่ว่า
หดหมดแล้ว
ทำกินเองง่ายๆที่บ้านนะครับได้ ครับ ผัก ทำกินเอง อร่อยอร่อย
ไม่
เห็ด เข็มทอง เฮ็ดเองอยู่เฮือนนี่ดีคือว่าอยากซื้อหยังใส่มากินก็ซื้อมาใส่มากินที่มา จุ่มเอาโลด คำนี้ ผักสดๆที่ตลาด ปิ้งย่าง แบบไม่ห่อ น้ำซุปก็เข้มข้น ครับ โอ้เขาอยากใส่ กระเทียมนะครับลวกแค่บาท อันนี้อันที่ชุกแล้วเด้อเมื่อวานว่ายิบมึงกินมึงกินมาเด้อ แซ่บ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตลำลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะกินต่อนะครับผมก็ ขอบคุณครับที่ติดตามแล้วก็รับชมรับฟังกันนะครับ วาจาใดบ่สุภาพขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนเวลาอัปโหลดคลิปใหม่นะครับ กราบสวัสดีครับสำหรับ SUPER MHEE มื้อนี้ ลากันไปก่อนนะครับเด้อบ๊ายบาย กินต่อครับ